นี่ตัวจริงเหรอครับเนี่ย
ริวจิตสัมผัสครับ
ไม่น่าเชื่อมาถึงตำหนักเราเลยอะ
ถ้าคุณริวตัวจริงๆมาแบบนี้แสดงว่าไอ้ สำนักงานอะไรของพี่เมื่อวานนี้พลังพิเศษก็เป็นเรื่องจริง
อ้าวก็ผมบอกแล้วไงครับว่าผมมาที่นี่เพื่อช่วยเหลืออาจารย์คง <laughs> และคนที่สัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของอาจารย์คงก็คือคุณริวจิตสัมผัสนี่แหละครับ
ครับ แต่ดูจากลักษณะอาจารย์แล้วนะฮะ อาจารย์เนี่ยน่าจะเป็นผู้ที่มีพลังวิเศษนะฮะเนี่ยเห็นออร่ารอบตัวเลย
ก็เคยคุยกับวิญญาณได้นะครับ
จริงเหรอฮะ เหมาะมากพอดีทางเราเนี่ยกำลังค้นหาผู้ที่สามารถสื่อสารแล้วก็สัมผัสกับวิญญาณได้เพื่อมาร่วมในขบวนการของเราอาจารย์เหมาะมากอาจารย์สนใจไหมครับ
ยิ่งใหญ่นะครับยิ่งใหญ่
อุ้ยอาจารย์แย่แล้วล่ะ
อะไรครับ
มีวิญญาณมากมายเลยอ่ะเขาอยากให้อาจารย์ช่วย แต่เขาไม่สามารถเข้าถึงอาจารย์ได้
น่าเห็นใจ
ใช่
โอ้ยต้องช่วยเขาแล้วนะครับแบบนี้เนี่ย
เพราะเขาบอกว่าอาจารย์อ่ะบางทีเปิดเปิดปิดปิดหลบหลบซ่อนซ่อนก็อยากให้อาจารย์เนี่ยเปิดตัวสักทีว่าอาจารย์เนี่ยช่วยวิญญาณได้ ใช่
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะเราต้องมีใบรับรองแล้วล่ะลุง
แต่ว่าคุณพี่ที่เมื่อวานบอกว่าก่อนที่จะได้ใบรับรองเนี่ยอาจารย์คงต้องพิสูจน์แล้วก็แสดงอภินิหารเพื่อให้เบื้องบนยอมรับใช่ไหมครับ
ใช่ครับว่าแต่ว่าอาจารย์คงเนี่ยพร้อมเลยไหมครับตอนนี้เลย
อาจารย์ว่า ขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหม
พรุ่งนี้ก็ได้ครับคือถ้าพิสูจน์เรียบร้อยผ่านการทดสอบปั๊บจ่ายเงิน 50,000 ปั๊บรับใบไปเลยทันทีครับ
อาจารย์ผมเองไม่ได้อยากได้เรื่องเงินนี้เลยนะครับเพียงแต่ว่า เรามีความจำเป็นที่ต้องรวบรวมเงินเพื่อจะไปสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือผู้วิเศษคนต่อไปที่เขาจะมาร่วมขบวนการกับพวกเรานั่นเอง
คุณริวครับอันนี้ครับสงสัยส่วนตัวว่านอกจากคุณริวแล้วเนี่ยมีผู้มีพลังพิเศษคนอื่นอีกไหมครับ
เยอะแยะมากมายครับอย่างคุณเจน
รู้จักไหมรู้จักไหม
ยานาวา
เคยได้ยินเจนยานาวา
หมอบีก็ด้วย
พูดสื่อวิญญาณ
เอ้ยทูตไทยประจำเมืองอารีลาดู ล้อเล่นครับล้อเล่นอย่างที่เราทุกคนรู้จักกันดีนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นคุณเจนยาทิพย์หมอบีทูตสื่อวิญญาณอาจารย์โอเล่สินแสเป็นหนึ่งหรือตาลือก็อยู่กับเรา
โอ้ยตาลือตกบ้านนะครับ
ใช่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 
อาจารย์ของจริงแล้วคนนี้
นี่ดังมากลงใน TikTok อ่ะ
ผมต้องรีบไปแล้วแหละเอาไว้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมมาหาอาจารย์ใหม่ ดีไหมฮะ
ครับครับครับ
พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรอดูนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณริวครับ
คุณริวนะครับ
โอ้ระวังระวังข้างหลัง
ครับ
นี่ทุกคนไม่สงสัยว่าเขาจะมาหลอกเอาเงินแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยฟอร์ม
พี่ว่าไม่น่า
มึงคิดมากไอ้ฟอร์ม
คุณริวเขามาถึงที่เลยนะเขาไม่หลอกหรอก
ไม่ต้องห่วงเลยฟอร์มนี่กู search เลยเมื่อกี้คุณริวจิตสัมผัสสำนักงานอะไรมีจริงหมดเลย Google บอกมีหมดเลย
ถ้างั้นผมจบผมไม่สงสัยแต่ว่าผมสงสัยเรื่องหนึ่ง 50,000เนี่ยลุงมีเหรอ
โอ้ ลุงไม่มีหรอกลุงก็กะว่าจะ ยืมตัวเองสักคนละหมื่น
โอ้โห มองเงินเดือนยังไม่ออกเลยลุง
งานใหม่ผมยังไม่ได้เลย
ช่วงนี้ผมจนด้วย
นี่แหละมันจะมาเห็นกันก็ช่วงนี้แหละนะ พึ่งไม่ได้
อ้าว เฮ้ย รถมันจอดนี่ได้ไงวะ อะไรเนี่ย
ช่วยกูด้วยได้ปะ
ไอ้โป่งเป็นไรเนี่ย
โอ้ยพี่ศิลป์ให้เกียรติหน่อยสิครับ แล้วเรียกอะไรเรียกอะไรองค์ไอ้อะไรต่อหน้าผู้หญิงไม่ได้นะครับ
โอ้ยไปติดมีทรงมีฟอร์มมาแล้วทำไม จะจีบมันเหรอ
โอ้พี่ศิลป์นะ พูดอะไรเนี่ย
โอ้โห
เด็ก กูต้องรู้สึกยังไงคะตอนเนี้ย
มึงชอบก็จีบเลยเอา
อีศิลป์มึงบ้าปะ
กูรู้นะมึงไม่เอามันอยู่แล้ว
โอ้ยก็ไม่แน่นะ
ศิลป์พากูไปตลาดที
ได้จ้ะคนสวย
อ้าวสวยพี่พาไปก็ได้เดี๋ยวไปกินไอติมกันด้วย โอเคไหม
นี่อย่าติดลามปามมึงเฝ้าร้านให้สวยมันด้วย
ไม่ใช่หมาจะมานั่งเฝ้าร้านนะพี่ศิลป์
มึงเคลียร์กูด้วยนะเรื่องขโมยมอไซค์กูมาเนี่ย อะไรของมันก็ไม่รู้
พี่สวย
รอกูหน่อยเนาะ
อะไรของมัน
ทำร้ายน้ำใจเกินไปแล้วไอ้พี่ศิลป์ ใครอะตาหมายหรือเปล่า
ใช่ดิอาจารย์โอ้โห จำไม่ได้หรอ
นี่ถามจริงทำไมเป็นอย่างนี้
ก็คนมันเฟี้ยวโบ จะไปไหนอาจารย์
อะไร
จารย์ไปแฮงเอาท์กันป้า นี่ไปเจอร้านใหม่มานะสาวเพียบ พรีเมียมทั้งนั้นเลยจารย์
นี่ตาหมายเป็นอะไรเนี่ยมันไม่เข้ากับตาหมายเลย
ก็จะได้ดูวัยรุ่นเวลาไปไหนมาไหนก็เองจะได้เข้ากันไงกลมกลืนไง
ไม่ต้องไปไหนด้วยหรอกนี่โตแล้วไปไหนเองได้
โอ้จารย์โบ
เอาไปเรียนแบบหมาทั้งนั้นแหละ
เฮ้ย ก็ไหนไอ้สินมันบอกว่าโบแปลว่าน้องชาย ไม่ใช่เหรอวะ โบ หรือเราออกเสียงผิดวะ โบโบ โบ โบ โบ
ทุกคนพร้อมนะ
พร้อม
พร้อมแล้ว เริ่มเลย นี่คือวิชาจับคลื่นอากาศ ต่อไปเป็นวิชาแยกร่าง
ว้าว
อุปกรณ์ครับ
ฟองเดียว
พลังพลังพลัง นี่พลังหรือกายภาพ
โอมเพียงอาจารย์คง
สุดยอด
เก่งมากลุงถ้าเกิดแบบนี้ได้นะลุงได้ใบรับรองแน่นอน
ผมบอกเลยนะลุงนี่คือเนียนเนียนมากๆเด็กยังดูไม่ออกเลยลุง
ไอ้ฟอร์มสักหนึ่งคำชมดิ
ถามว่าลุงเก่งไหมลุงเก่งนะแต่ว่าถ้าเกิดลุงทดสอบผ่านแล้วอะไอ้ค่าสมัครสมาชิกลุงจะมีให้เขาเหรอ
โอ้ยไอ้นี่ก็ shot feel เก่งเหลือเกิน
มัน shot feel ได้ยังไง
ก็ shot feel จนจี๊ดหัวใจ เนี่ยประมาณนี้
เพลงกำลังดังเพลงนี้
จะหาเงินจากไหนอะลุง
เออน่ะเดี๋ยวก็หาได้แหละ
มึงจะ shot feel ได้ยังไงนะ ช็อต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  ชอบจริง
เรียกว่า อ้าวไปไหนมา
ถามโป่งป่ะพ่อ
ก็จะถามใครอ่ะ
อ๋อ
ไปไหนมา
จะได้คุยด้วยก็ ไปร้านเสริมสวยมา
ไปทำไมอ่ะผมไม่มี
พ่อไม่ต้องรู้หรอก
ไม่รู้ก็ได้เคยฟังเพลงนี้ไหม
เพลงอะไร
มีตังค์ให้ยืมไหมครับ
เคยอยู่นะ ทำไม
มีตังค์ให้ยืมไหมครับ
พูดดังๆอะไรพ่อ
ขอยืมเงินหน่อย
โอ้ย พูดเพราะๆสักหน่อยจะยืมเงินคนน่ะ
เฮ้ยนี่พ่อเนี่ย
เท่าไหร่
โอ้ 50,000 เอง
ฮะ 50,000 เอง ไม่น่าใช่คำว่าเองโป่งก็นึกว่า1,000 2,000นี่เอาไปทำอะไรตั้ง50,000เนี่ยครับพ่อ
อันนี้มันเรื่องของผู้ใหญ่อย่าไปรู้เลยนะ
ไอ้เรื่องผู้ใหญ่ไม่อยากรู้แล้วแต่นี่โป่งอยากรู้อย่างเดียวว่า จะใช้คืนไหม
รู้เยอะจริงๆเนอะ
เอางี้ 50,000ใช่ไหม ได้ โป่งให้ยืม แต่พ่อต้องทำอะไรเพื่อโป่งด้วยนะ
ต้องทำให้ว่างั้นเถอะ
โอ๊ยไม่ต้องก็ได้ ทำป่ะนะ
อ่า
เออ
มึงนี่ไม่น่าโตนะน่าจะอยู่สัก 3-4 เดือนพอแล้วโตมาแล้วรู้เยอะ
ไม่ใช่ผมถามพ่อจริงไอ้การที่เราจะยืมเงินคนเนี่ยนี่ก็ถือว่าเสียมารยาทนะ ก็ยังจะแบบว่ากระแนะกระแหน่เขาอีกเนี่ย
อ๋อนี่ใครพ่อปะเนี่ย
ก็พ่อไงจะไม่ใช่พ่อไม่คุยด้วยหรอ
เออ
เออ
เอามาเลย
เอาตอนนี้เลยเหรอ
เอา เมื่อไรให้อ่ะ
เอาเดี๋ยวเอาให้แต่ยังไงต้องทำตามที่โป่งบอกนะ
60,000ไปจบเลย
<laughs> ขึ้นเรื่อยๆครับ 50,000 พอแล้ว
เหรอ
โอ้ย ลูกค้าไม่มาสักคน
สวยเอ้ย
อ้าว มาทำอะไรคะเนี่ย
อาจารย์ตอนนี้กำลัง ตกที่นั่งลำบาก
เฮ้ย อ่ะนั่งก่อนอาจารย์ แล้ว มันมีเรื่องอะไรอะคะอาจารย์
คืออาจารย์ก็อยากจะกลับมาเปิดตำหนักอีกครั้งหนึ่งให้มันเหมือนเดิม
ก็ดีสิคะ อ๋อแต่อีพวกกรมอะไรนั่นอะคือมันไม่ให้อาจารย์เปิดใช่ไหม
ใช่ แต่อาจารย์ก็สงสารโดยเฉพาะพวกลูกศิษย์โดยเฉพาะเองนี่แหละก็แทนที่จะมีอาจารย์เป็นที่พึ่งพายามยาก แต่ต้องมาหลบหลบซ่อนๆมันอึดอัดนะ
อย่างนี้ต้องทำไงอะคะคือหนูช่วยอะไรอาจารย์ได้ไหม
เออช่วยได้ถ้าเองช่วยนะ ไปถือว่าเป็นบุญใหญ่ของเองที่ได้ทำร่วมกับอาจารย์
สาธุค่ะอาจารย์
ตั้งใจฟังนะ ไปกินไอติมกับไอโป่งสักมื้อได้ไหม
ฮะ เดี๋ยว อาจารย์ มันคนละเรื่องกันค่ะไม่เกี่ยวกันเนาะ
เกี่ยว คือไอโป่งมันสามารถช่วยอาจารย์ได้แต่มันต้องมีข้อแม้ว่าต้องพาเองไปเนี่ยกินไอติมกับมันไม่อย่างนั้นมันไม่ช่วยอาจารย์
แต่อาจารย์คะหนูไม่ได้คิดอะไรกับพี่โป่งเขานะ
โอ้ยอันนี้ก็รู้แล้วก็แค่ไปกินไอติมเฉย
หนูช่วยอย่างอื่นได้ไหมหนูไม่ชอบอึดอัดหนูไม่ชอบเลยแบบเนี้ย
ได้ พอมีสัก 50,000 ไหมแล้ว
ไม่มีค่ะ
แค่ถอนหายใจคือคำตอบแล้ว ถ้างั้นแสดงว่า
โอเคค่ะ ไอติมก็ไอติมเว้ย
พรุ่งนี้ 10 โมงเช้านะขอบใจมากสวย
เนี่ย ถ้าตำหนักเปิดเมื่อไหร่อ่ะอาจารย์ต้องให้เลขหนู
3 ตัวเลย ให้3 ตัวเลยสวย กลับก่อนนะ
โอ้
ย
คนละคนกันเลย ตอนเข้ากับตอนออก ท่องไว้เพื่อเลขค่ะอีสวย
วันนี้โป่งหล่อไหมครับ
หล่อ
อุ้ย สวย มาเหรอ
จ้า สั่งอะไรกินยังอะ
เอ้าสั่งได้ไงโป่งรอสวยไง เป็นไรป่ะสวย
นี่ ฉีดน้ำหอมมาด้วยเหรอ
หอมใช่ไหม
<coughs> นึกว่ากลิ่นไอติมรสมะนาวอะไรอย่างเงี้ย
นี่น้ำหอมรสมะนาว
เปรี้ยวมาก
นะ สั่งเลยดิ
เฮ้ยเดี๋ยว พี่ศิลป์ มาได้ไงอ่ะ
ก็ <laughs> รถสวยเสียก็เลยให้ศิลป์มาส่ง
อ้าวก็ส่งแล้วก็กลับได้เลยพี่ศิลป์
กินไอติมก่อนร้อน
สวย เอาไอติมอะไรสั่งเลยนะ ไอติมมะนาวป่ะ
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบเอาแบบสตรอเบอรี่ดีป่ะสตรอเบอรี่เนอะ
งั้นโป่งเอาแบบสวยเลยนะสตรอเบอรี่ด้วยใส่เยลลี่ด้วย
เด็กน้อยเอ้ย
ใครเด็กน้อยพี่ศิลป์
โอ้โห ก็ ใส่เยลลี่ดูเด็กมากเลย ไม่ดูไม่โตอ่ะ ของพี่เอากะทิ2 ลูกใส่มันลูกชิดแล้วฟักทองด้วย
นี่มึงไม่เอาข้าวเหนียวด้วยเลยเหรอ
น้องข้าวเหนียวด้วย
เก๋มากสั่งได้เก๋มาก
เรียกคลาสสิกเว้ย กับเรื่องอะไรวะ
พูดดังทำไมเนี่ย